สวัสดีครับ ผมแทค ภรัญญูนะครับ วันนี้นะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ OMG นะครับ ก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากนะครับ หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแทคถึงมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะครับผม แล้วทำไมต้อง OMG นะครับ แน่นอนครับ ผมเนี่ยเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะฮะ ไม่ว่าจะ หนึ่ง การทำงาน สอง เรื่องกีฬา สาม ข้อนี้ข้อสำคัญนะครับ ผู้หญิงนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ย คนมั่นใจอย่างผมเนี่ยก็ต้องมีตัวช่วยครับ และตัวช่วยที่ดีของผมนะฮะก็คือ OMG ตัวนี้นะครับสรรพคุณมีอะไรบ้างนะครับผมใครนะฮะ ที่อยากดูแลตัวเองนะครับผม นี่เลยครับผมเม็ดนี้ วันละเม็ดนะฮะจะทำให้คุณกระปรี้กระเป๋านะครับผมพูดง่ายคือมีแรงนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะเมาแฮงก์ขนาดไหนนะฮะเช้ามานะครับผมสักเม็ดคุณรู้เรื่องแน่นอนครับเห็นผลนะฮะ ผมที่พูดไปไม่ได้บอกเอ่อไม่ได้บอกให้คุณเชื่อนะครับแต่ว่าอยากให้ลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆบ้างเพื่อสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะจะดีสำหรับตัวคุณนะครับ และใครนะฮะที่คิดว่าตัวเองเนี่ย คืนนี้ต้องผ่านศึกเยอะเนี่ยต้องลองครับ สักเม็ดนะ รับรอง เช้า ยังไงเดี๋ยวคืนนี้ผมขอไปทำภารกิจก่อนนะครับผมไม่ใช่แฟนนะแต่เป็นรูมเมท